สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราอีกครั้งนะคะในช่วงกลางวันนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันนี้ค่ะ ก็ฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยค่ะ โดยได้รับปัจจัยหนุนมาจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากเงินปอนด์และยูโรแข็งค่าขึ้นนะคะ จากความคืบหน้าของข้อตกลงทางด้านการค้าระหว่าง อี ยู และอังกฤษค่ะ ที่อาจจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ในวันนี้นะคะ ซึ่งทางด้าน อี ยู และอังกฤษกำลังที่จะพยายามสรุปรายละเอียดเนื้อหาเกี่ยวกับโควต้าการประมงค่ะ รวมถึงความคาดหวังของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐค่ะ ถึงแม้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ จะไม่ลงนามก็ตามค่ะ แต่ทางด้านหากว่าทางด้านสภาคองเกรสนะคะ ไม่ยอมแก้ไขเนื้อหาเนื้อหาดังกล่าวนะคะ ก็ส่งผลให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มี สาม ทางเลือกค่ะ ซึ่งก็ได้แก่ลงนามกฎหมายดังกล่าวนะคะ หรือไม่ก็ใช้สิทธิ์วีโต้ค่ะ หรือหากไม่ดำเนินการใดๆนะคะ ก็จะส่งผลให้ร่างกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับโดยอัตโนมัติค่ะ ทั้งนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาทองคำก็ได้มีการถูกกดดันจากเล็กน้อยจากที่วัคซีนของบริษัท ไฟเซอร์อินนะคะ จะมีการส่งวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แก่รัฐบาลของสหรัฐเพิ่มขึ้นอีก ร้อยล้านโดสภายในกรกฎาคมปีหน้าค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะ สหรัฐไม่มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจใดๆที่สำคัญค่ะ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหวในกรอบแคบค่ะ ซึ่งราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทค่ะ มีแนวโน้มแข็งค่าค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ เฟซบุ๊ก ตามท้ายรายการ พบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ